ค่ะ
ก็คือคืนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเนาะเราก็ไปตี้กับเพื่อนเนาะตามประสา
ไม่ได้คิดอะไรใช่ไปกับเพื่อนเรา ค่ะ
ก็ไป
แล้วมันไปจบ
จอย
ค่ะ
ที่ไหนอะเราตื่นมาเป็นอยู่ที่ไหนเนี่ย
ๆเออ
ตื่นมาอยู่ที่โรงแรมแล้วค่ะ
อยู่โรงแรม
ใช่ค่ะ
อืม
มันฝันร้ายสุดๆไปเลยนะของผู้หญิงอะ
ตื่นมาอยู่ที่โรงแรม สุดๆค่ะ
อืม
แบบเรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนวะนึกออกใช่ไหมในใจอะ
ใช่ค่ะคือแบบลืมตาเอ๊ะที่ไหนไม่ใช่ห้องเราอะไรอย่าง
ตอนนั้นเช้า
อืม
เป็นเป็นเวลา
เงี้ยไม่ใช่ห้องเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เป็นเวลากี่โมงคะ
ประมาณแปดโมงกว่าแล้วค่ะ
อ๋อเช้าแล้ว
เช้าแล้วอืม
เช้าแล้วค่ะ
แล้ว
ก็ก็เห็นนะคะตื่นมาก็ เอ๊ะเราอยู่ที่ไหนอยู่ค่ะ
เขายังอยู่ไหม
อยู่ก็ มันคืออะไร ก็ก็คือก็คือถามกันนะคะมันคืออะไร
ครับ อืม
นี่แหละค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อกล้ามตัวเดียวละ
อ่า
ถ้าตอนนั้นนะคะ
อืม
มีใส่อยู่
เสื้อกล้ามตัวเดียวใช่แล้วก็กางเกงขาสั้น
ครับ อืมอืม
อ่า
ค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยเมานะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ เขาบอกเหรอ
ใช่เราชอบเธอมานานแล้วขอขอใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะอยากดูแลอะไรเงี้ย
อืมอืม
หนูก็ไม่พูดอะไรไม่พูดเลยจริงๆพี่จะไม่
อืม
มันมันช็อกปะ
พูดเลย ช็อกมากค่ะ ช็อกจนแบบ
มันเหมือนเรียบเรียงเรื่อง
ช็อกจนแบบว่า เปิดประตูออกห้องร้องไห้กลับบ้านเลยวันนั้น
อ่าคือแยกย้ายกันเลยจบเลย
ใช่หนูนั่งรถไฟกลับพิจิตรวันนั้นเลยค่ะ
อืมอืม
ไม่ตอบไม่พูดไม่หือไม่อือ
ไม่ตอบไม่พูดไม่อะไรเลย
ไป
ใช่ค่ะเขา
กับ
เอาแล้วแล้วเพื่อนเราอ่ะอันนี้คือรู้จักกับเพื่อนเราใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนเรามันรู้ไหมว่าเรามาโผล่ที่เนี่ย
พอหนูกลับอยู่บ้านแล้วเนี่ยพอหนูกลับอยู่บ้านหนูก็โทรหาเพื่อนนะว่า
เออ
อืม
มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกไม่รู้เรื่องเมาเหมือนกัน
อ่า
ไอ้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ
อืมจริงว่าก็ไม่รู้
ค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็ ก็คือไม่ได้คุยกันเลย
อืม
อืม
แล้วก็ไม่พาดพิงถึงมันอีกอดีตก็ปล่อยมันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมคือเราก็ไม่ได้อยากจะ
อืม
เราไม่ได้อยากจับผิดเพราะเราก็ไม่รู้จริงๆค่ะ
จำ
อืมอืม
อืม
ค่ะ
ก็กลับบ้าน
ค่ะ
เลย
กลับบ้านวันนั้นเลยค่ะ
บอกที่บ้านวันนั้นเลยไหมคะ
ยังค่ะ
ไม่บอกใคร
ไม่บอกใครบอกกลับมาเที่ยว
ทุกอย่างเป็นความลับ ในใจคิดว่ายังไงกะว่าช่างมัน
อ่าช่างมันไม่ใช่ช่างมัน
แล้วมันจะผ่านไปแล้วจะเราจะเก็บไว้คนเดียวมันจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้
ใช่ค่ะจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้
อืม
อืม
คือเลิกเลิกทำงานกรุงเทพเลยใช่ไหมกลับไปเลย
ใช่ค่ะยังยังไม่เลิกค่ะก็กลับบ้านก็คือเหมือนกลับไปเหมือนพักใจตัว
กลับไปก่อน ไปตั้งหลักก่อน
ตั้งหลัก
เองตั้งหลักก่อนค่ะ
อืมอืม
ตั้งหลักก่อน
แล้วก็แล้วกลับมาทำงานต่อ
กลับมาทำงานต่อ
แล้วมารู้ตัวตอนไหน
ก็
อีกสามเดือน
ก็ยังมาเจอมาวนเวียนกับหนูอยู่นะแต่หนู
อ่า
อ๋อเขาก็ตามมาเหรอ
คือหนูไม่เอา ใช่
อืมอืม
ตามเหมือนแบบเฮ้ยเรามี
แล้วตามมาถูกได้ยังไงอ่ะ
เรามีอะไรกันแล้วรู้ที่ทำงานไงคะ
อ๋อ
รู้ห้องรู้อะไรแต่หนูไม่ไม่ได้อะไร
อืม
เออ
ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เขาตามมาบอกว่าไงนะคะ
ก็ตอนแรกก็มาบอกว่า เออขอขอใช้ชีวิตอยู่ด้วยอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ่าอ่า
อืม
หนูบอกว่า คือเราใจเรามันไม่ได้อย่างเงี้ยอยู่กันไปก็ไม่มีความสุข
อืม
อยู่กันไปก็ต้องเลิกกัน
อืม
อืม
มันจะมาเสียใจภายภาคหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็พักหนึ่งนะคะแต่ไม่เคยคุยหนูไม่คุยเลย
ครับ
โกรธเขาไหมพี่เจี๊ยบ
ค่ะ โกรธค่ะ
เออ
แล้วก็โกรธตัวเองด้วยว่า
พลาด
ทำไมถึงพลาดขนาดนี้
อืมอืม
อืมโอเค
ค่ะ
ทีนี้ผ่านระยะเวลาไปนานเท่าไหร่ถึงรู้ตัวว่าอุ๊ยมันไม่ใช่การพลาดที่แบบจบไป
อืม
ใช่ค่ะมันพอมันยิ่งอยู่หัวใจมันยิ่งแบบ หดหู่เรื่อยแล้วเขามาตามเขามาตามเราเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ตัดสินใจกลับบ้าน
เออ แล้ว
ค่ะ
นานเท่าไหร่คะถึงรู้ตัวว่ามีน้อง
กลับบ้านประมาณเดือนกว่านะเดือนกว่าแล้วประจำเดือนไม่มาค่ะพี่
ครับ อืม ตอนนั้นรู้สึก
ไม่มาโอ้
เป็นแบบ
ไงบ้าง
โห
ใจใจอะมันอีกหนึ่งก๊อกอะไอ้ก๊อกแรกคือมัน
ใช่ คือแบบ
เออ
ตื่น
คือแบบมันหลุดลงมาจนเหมือนแบบพังทลายลงมาอีกนะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีที่ตรวจหนูก็ไปที่โรงพยาบาล
ครับ
เขาก็บอกมีโอ้โหหนูร้องไห้แทบขาดใจเหมือนกันค่ะ
เออ
แทบขาดใจ
แล้วบอกที่บ้านเลยไหมหรือยังไม่บอก
ยังไม่บอกค่ะไม่
อืม
ประโยค
บอกใครเลย
ประโยค
บอกจนเขารู้จนจะคลอดใช่ไหม
ใช่อีกอีกหกวันค่ะพี่
ฮะ
อีกหกวัน
เฮ้ย
อีกวันนึงจะ
เดี๋ยว
เอง
คลอด
ไม่แล้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรร่างกายเรามันก็ต้อง
ใช่
หรือว่าเราเราตัว
ใช่
เปลี่ยนแปลงอะ
ตัวใหญ่อยู่แล้วเลยไม่รู้
คือคือตัวใหญ่อยู่แล้วแล้วหนูใส่เอี้ยมตลอด
เออก็ไม่รู้
ใช่หนูก็เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ก็จะเล็กกว่านี้หน่อย
หรือว่าจริงๆคุณแม่รู้แต่เขาเห็นพี่เจี๊ยบมันไม่พูดเขาเลยไม่ทัก
เราก็จะ แม่รู้แม่รู้ แม่รู้คนเดียว
อืม
อ๋อ
เรื่องเนี้ยหนูจะบอกหนูจะบอกแม่คนเดียว
เพราะเราบอก บอกไหม
อ๋อโอเค
แต่พวกคนในครอบครัวหรือว่าคุณยายหนูพ่อหนูหนูไม่ได้บอก
เขาไม่ได้สนใจ
หนูว่ารู้
<laughs> นั่นแหละ
แต่ว่าเขาคงแบบรู้ว่า
นั่นแหละค่ะ
อ่า
เฮิร์ตมันเลยไม่อยากพูดอืม
นั่นแหละค่ะ
โอเคแต่ในที่สุดก็อีกหกวันมันเกิดอะไรขึ้นเราแบบหรือไปบอกหรือว่าจะคลอดมันต้องคลอดแล้ว
ค่ะ ไม่ได้บอกเลยค่ะเพราะว่าคนคนใกล้คลอดเนี่ยมันมีอาการแล้ว
อ่า
จะบวม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีอาการแล้วหนูก็เลยไปบอกแม่ใหญ่ว่าเออเนี่ยหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็ร้องไห้กันว่า
อืม
คือทำไมถึงไม่บอก
อืม
อืม
อะไรเงี้ยมีจะอะไรจะได้ปรึกษากัน
อืม อ่า
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องปรึกษาแล้ว
ก็
ไม่ต้องปรึกษาแล้วค่ะ
อืม
ไม่ทันแล้วในที่สุดก็คลอดน้องออกมา
คลอดน้องออกมา
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรี่ยวแรงของครอบครัวแบบอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
เต็มตัวเลย
เต็มตัวเลยค่ะ
อืม
กลับมาที่บ้านก็คือมาช่วยคุณแม่ขายอาหารเหมือนเดิม
ช่วยช่วยทุกอย่างเลยค่ะช่วยทุกอย่าง
อืม